มึงออกสักอย่างมึงเอาอะไรสักกี่
เอาเลยเอาละ การแข่งขัน
ขึ้นบน
การแข่งขันฟุตซอลอย่ามาทางฉันนะอย่ามาทางฉันนะ
ว่าให้ขึ้นบน มันโล่น
ไอ้คนอยู่คนคนยืนอยู่เฉยๆนะร้อนแท้ๆวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยวิ่งขยับตัวหน่อย ไม่ก็ก็วิ่งอยู่แถวนั้นแหละ อ้าวดูดูชุดดูชุดเล่นฟุตซอลเขาดู เอาไป เอาละ ไม่มันไม่ได้เหนื่อยเพราะเล่นหรอกนะเหนื่อยเพราะวิ่งเอาลูก ไปไกลๆเลย ไปยาวๆ หนนะไปแก
กูเตะออกกับฝั่งมึงได้ดิ
เขาเขาให้พี่เขาเตะ
ฝั่งฝั่งเขาได้ค่ะ
เอา
มีใครกันประตู
ไปไกลๆอย่ามา เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยอย่าอย่ามานัวอยู่แถวประตูแม่เอาไปไกลๆ อ่าละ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 เอ้ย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 เออออก ไปไปไป บอกให้เตะไปไกลยังมานัวอยู่แถวประตูอีก
โอ้โอเคแล้ว ฟาวแล้ว
ฟาวทำยังไงบอกเด็ก
โอเคโอเค
โอเคต้องทำไงอ่ะ
เตะไงจุดโทษไง เอ้ยไม่ไม่ใช่จุดโทษก็เตะตรงหน้าตรงที่จับอ่ะมันแฮนด์อ่ะ
เตะลูกเตะลูกโทษ
เอาเด็กเอ้ย
แล้วกันได้ไหมบอกเด็กด้วยกันได้
กันไม่ได้เตะ
กันไม่ได้กันไม่ได้
เออ <laughs> ฝั่งนู้นเขาดังแล้วนะ ฝั่งนู้นโค้ชโค้ชโค้ชเก็บอาการไม่อยู่ โค้ชเสียอาการอ่ะ
โอ้ยยิง กูร้อนตีนเลยเหรอ เขียนไปอย่างเดียว
เฮ้ยพอแกก็มาตั้งรับเอากันตรงประตู
คนกลัวหลุมนะกลัวหลุมทีมนะ
เออมันร้อนมันต้องใส่รองเท้าด้วยดิ เอามาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ
มาแล้วมันจะถ่วงของเท้า
เป็นการแข่งขันคละรุ่นปหนึ่งปสามปหก ระวังรองเท้าลอยระวังรองเท้าลอย วันนี้มาเรียนซ่อมเสริม วันอาทิตย์ ตอนนี้ให้เด็กผ่อนคลาย โค้ชโค้ชนู่นเขาเอาจริงนะโค้ชนี่สองเลย เอาเร็วเร็วเร็ว โอ้โอ้ย อ้าวต่อ ทีมไหนได้นี่ทีมทีมครูเมย์หรือทีมครู เชอรี่ เอามามามา เอาเอาเอา โอ้โอ้โอ้ ไปเอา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 มาแล้ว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 โอ้ปหนึ่งนำโดยเฟรม เฟรมไปไปไปเตะไกลๆ โอ้ ระวังขาด้วยอย่า เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย ภาคไม่เป็นดอก <laughs> เอ้ยตบมือให้เพื่อนหน่อย แม่สุดยอด ระวังอย่ายกขาสูงหลายเดี๋ยวมันจะไปเตะขากันนั่นน่ะ เอาดูเอาเด้อ มันก็มันนัวอยู่แถวนี้แหละ นุ่นโค้ชโค้ชนั่งอยู่ข้างหลัง <laughs> โค้ชกับกรรมการนั่งอยู่ข้างหลังเด้อ <laughs> ไปไปใกล้ๆว้าว โอ้
เดี๋ยว
หนึ่งประตูต่อศูนย์
ให้โกไม่ใช่เนี่ย
ต้องให้ประตูเปิดเมื่อกี้
กันทำไมนะลูกนักแก่
แล้วต้องลงได้แล้วได้ฝ่ายไหนได้เนี่ย
เปิดใหม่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 
ไม่ได้เหรอ
เปิดใหม่จ้ะ
อ้าวไม่ได้นะจ๊ะโอ้
ประตูเปิดประตูเปิด
ประตูต้องเปิด
อ่ะประตูเปิดคว้างไปไกลๆเลยลูกคว้างไปไกลๆ <laughs> แกก็ลุกปลาไหล <laughs> เอาเชียร์นู่นน่ะครูเมเชียร์คอแหบมาแล้ว เอา <laughs> ไอ้ครูก็ไม่ได้รู้ไม่รู้กติกานักเล่นแนวแนวแนวโหดมันฮา
หมดเวลาครึ่งแรก
อ้าว เอาครึ่งหลังนะคะครึ่งครึ่งหลังเริ่มครึ่งหลังเริ่ม เปลี่ยนแดนเรียบร้อยนะคะเปลี่ยนแดนเรียบร้อย โค้ชโค้ชยืนอยู่ใต้ร่มละที่นี่ <laughs> เพราะได้อยู่ในร่ม
อยู่ในล้มทะเลาะผู้หญิงกลางแดดเหมือนเดิม
ทำไมไม่ให้ผู้หญิงมาเป็นโก
ไม่ค่ะให้ผู้ชายดี
ผู้ชายผู้ชายเขาเขาเล่นเก่ง
จะไม่ได้ขอขอสองคนได้ไหมคะ
โอ้ย อ้าวอ้าว ใจเย็นแท้ร้อน
วิ่งไปข้างหน้าเออนั่นแหละเอาเพื่อนเอาเร็ว
เล่นเพื่อความสนุกสนานนะคะโอ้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 
ระวังระวัง
เอ้า ไม่เข้าไม่เข้า เอากระจายกระจาย กระจายกระจาย
เอาเดี๋ยว
ไม่เด็กผู้ชายนะเขาจะวิ่งถึงตัวเขาอยู่ปหนึ่งก็จริงเขาเขาเก่งนะ
ขึ้นบนเลย
เอาเถอะไปเถอะ ไปไกลๆไปไกลๆ
ไปเอิญวิ่งไปรอ
ตอนนี้จะบ่ายสามแล้วแต่ว่าโอ้โหแดดร้อนมาก อ้าว เอาไปแล้ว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 ออก ต่อเล่นต่อ
คิมลุยเลยเข้าไปแย่ง
ทีมทีมพี่แก้ม
แย่งเลย
เลี้ยงลูกมา
ไปแย่งเลย
เลี้ยงลูกมาไม่เห็นมีขวดนมวะ <laughs> อ้าว อย่าให้ออกอย่าให้ออกเออ
ไม่ต้องกัน
ป้องกันเข้าไปเถอะนาง ไม่เข้า ไม่เข้าไม่เข้า
ให้ให้คิมมาเป็นโกเหมือนเดิม
<laughs> ไม่ผู้ชายมันจะบรรเร็วไงมันได้วิ่งไง เพราะว่ามันไม่มีอะไรน่ากลัวอยู่แล้วไง <laughs> ออก อันนี้อันนี้เล่นแบบเขาให้เฝ้าหน้าประตูก็เฝ้าจริงๆเลยยืนเท้ายืนเท้าเอวเฝ้าประตู
คิมเข้าไปแย่งเลยไม่ต้องมานี่
เออไปเถอะ
เข้าไปแย่งเขาเลย
เข้าไปแย่งเข้าไปเล่นเลยจะได้ไม่ต้องนั่น
เยืนเข้าไปแย่งเขาเลย ไม่ไม่ต้องบัง
ไม่ต้องบังไม่ต้องบัง ไม่แกก็จะไปเตะอัดกันเหอะเราก็เล่นสนุกสนานเนาะ
หนูกลัวพี่แก้มเหรอ เขาแย่งเลยคิมไม่ต้องบัง
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาจะมาแล้วนะสองคน
เฮ้ยกันด้วยกันด้วยกันด้วยโอ้ออกค่ะ ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ขึ้นบนเลย
ไปไกลๆทั่วปะแกไปไกลๆทั่ว
แพตตี้ถ้าเกิดบอลมาเองวิ่งเข้ากันเลยนะ
เร็วๆตุ้ง ไปเลยกระจายไปเลย
ไปวิ่ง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  ถ้าเกิดกูเมย์สั่งกูเมย์ก็ต้องไปคิมเตะ
เอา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  เอาเอาเอาเห็นไหมผู้ชายก็เล่นเป็นน่ะ อ่ะเล่นต่อเล่นต่อเวลาเหลือกี่นาที สองนาทีลุย
ยังไม่มีใครเข้า
สองนาทีลุยพอแกไม่ต้องกลัวดอกเดี๋ยวลูกมาพอแกค่อยมาเอ่อปิดประตูก็ได้ดอก ตอนนี้คงไม่ต้องห่วงละมั้งตาการแต่งกาย <laughs> เออ เล่นเฮฮาปาร์ตี้ ผ่อนคลายผ่อนคลาย หลังจากเตรียมตัวสอบมานานมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ อ้าวตอนนี้ ตอนนี้ไปถูกโค้ช โค้ชเก็บลูกบอลมา ไป ให้ให้โกไหม ไอ้จันแกจะไปยืดไอ้นั่นน่ะเดี๋ยวมันตกแตกกันน่ะไอ้ตกฮักกันน่ะ
นี่
ไปเลยไปเลย ไปแล้วไปแล้ว เอ๊ เข้า หนึ่งต่อศูนย์ใช่ไหม หนึ่งต่อศูนย์เข้าแล้ว ไข่แตกไข่แตก เล่นต่อ หนึ่งนาทีสุดท้าย หนึ่งนาทีสุดท้ายมาเร็ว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 โอ้
วิ่งขึ้นปีก
ออกออกออก
มีคนต่อ
เด็กน้อยเด็กน้อยรู้จักปีกไหมแก ปีกมันอยู่ตรงไหน <laughs> อ้าวคิมลุย ไปกระจายกันไปลูกเขาไม่ยืนเฉยดักลูก เล่นเล่นกันเล่นๆเนาะไม่รู้กติกาเอ้ยช่วยกันเตะไปนะ ออก ไอ้ไอ้ไอ้ที่เหนื่อยนี่ไม่ใช่เหนื่อยไรเหนื่อยเก็บลูก อ้าวอ้าว ต่อต่อต่อ ไปไปไป ไป
โค้ช โค้ชจะตายแล้วจะกระโดดแล้วกระโดดอีก
โค้ชถ่ายโค้ชไม่ทันโค้ชกระโดดลอยตัวลอย โอ้ โอ้ตาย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 ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ มามามาตัวเล็กมาตัวเล็ก เออมาแล้วมาแล้วเออเฮ้นึกว่าแต่จะรอด จะรอดขา
ทีมเตะเลย เอิญเตะขึ้นเอิญเตะไปนู่น ขึ้นเตะเลยขึ้นเตะเลย
เออมาแล้ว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  เออได้ได้ได้ใช้ประโยชน์อยู่ <laughs> ออกไปเลย
เอานะอย่าให้เขาตีเสมอได้นะ
<laughs> เอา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  วินาทีสุดท้าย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  ตีเสมอหน่อยเอ้าโอ้ โกเหนียวโกเหนียว <laughs> เอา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  คว้างมา
คิมเขาแย่งเลย เออ นั่นแหละ
เอาเอายังเล่นกันต่อไป
คิม
เล่นกันเล่นกันแบบงุนงง ออก